สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ HONDA ACCORD G แปด นะครับผมลูกค้าเข้ามาทำการเปลี่ยนจอนะครับเป็นจอ Android นะครับผมก็เดิมๆของรถนะครับ ก็ฟังได้แต่วิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับผม อ่าแล้วก็มี ซี ดี ด้วยนะครับแล้วก็เป็นจอแสดงผลเล็กๆนะครับเอาไว้แค่โชว์ว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่นะครับผมก็หลังจากที่เปลี่ยนจอ Android ไปนะครับเป็นจอ Android ของ KANZEN นะครับผมแล้วก็เพิ่มกล้องหน้าหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของจอ Android KANZEN นะครับสเปคที่ลูกค้าเลือกไปนะครับก็จะเป็นสเปคสองสามสองนะครับผม อ่า ซี พี ยู หนึ่งจุดหก นะครับเป็น ซี พี ยู สองตัวนะครับผมก็จะเป็นสเปคเริ่มต้นของทางร้านนะครับผม อ่าแล้วก็การ control เดิมๆของรถนะครับยังทำงานปกตินะครับจะเป็นเพิ่มเสียงนี้นะฮะหรือว่าไมค์อ่าหรือว่าแอร์นะฮะนี่ ก็แสดงผลที่จอด้วยนะครับผมเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับนี่ เพิ่มลดเสียงได้ปกตินะครับผ่านพวงมาลัยก็สามารถเพิ่มลดเสียงได้นะฮะ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของ กล้องนะครับผมก็ลูกค้าเพิ่มกล้องหน้าหลังไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังก่อน อ่านี่จะเป็นมุมมองกล้องหลังนะฮะ ภาพคมชัดมากนะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เอ เอช ดี นะครับ ก็เป็นกล้องที่บันทึกในตัวนะครับผมกล้องหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดแอปกันนะฮะ อ่านี่ก็จะเป็นแอป ที่เอาไว้ดูกล้องนะครับผมเวลาเราขับตัวนี้ก็บันทึกในตัวนะครับแถมเมมไปด้วยนะครับสามสิบสองจิกนะครับผม นี่ เห็นแบบชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเราจะออกเราก็แค่ปัดลงแล้วก็ออกอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตา ยู ไอ ของ KANZEN นะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้ารวมแอปนะครับแอปต่างๆก็จะอยู่ในนี้นะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นหน้าแอปหลักๆที่ใช้งานนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการแตะค้างไว้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้ เลือกได้นะครับผมว่าเราจะเอาอะไรมา แอปที่ใช้บ่อยๆนะครับ เราเอาอันนี้มานะฮะเป็น ตัวดูกล้องนะฮะกล้องหน้านะครับนี่ โอเคแล้วก็ออกไป เดี๋ยวเรามาลองเล่น Google Map กันนะครับ เป็นสเปคเริ่มต้นแต่ว่ายังมีความเร็วนะครับผม Fashion Island นี่นะฮะกดเส้นทางไป นี่นะฮะก็เป็นเส้นทางแล้วก็กดเริ่มไปเลย โอเคนี่จะเป็นค่าเริ่มต้นนะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ YouTube นะครับผม โหนกระแส นี่นะฮะ เข้าไป เพิ่มลดเสียงได้ปกติ
Shopee ขนไอเทมเด็ดลดราคากระหน่ำ
เครื่องเสียงเดิมนะครับ
พร้อมช็อปส่ง
ลูกชายพ่อเนี่ยขับรถขึ้นมาจากอุโมงค์ก็มีการตรวจวัดความเมา แต่ปรากฏว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์แบงก์ก็บอกว่าพอผมขับรถออกมาประมาณสักห้าหกร้อยเมตรเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยพยายาม stop ไฟ ส่งสัญญาณว่าให้ชิดซ้ายให้ชิดซ้าย
แล้วจอบลงมาเนี่ยแล้วกระชากลงจากรถครับคุณผู้ชมครับเนี่ยแล้ว
โอเคหรือว่าจะเป็นแบ่งสองหน้าจอก็สามารถแบ่งได้นะครับ กดเครื่องหมายนี้ฮะสี่เหลี่ยม แล้วก็กดไอคอนแบ่งสองหน้าจอ นี่นะฮะ
แล้วล็อกคอเขาอะเนี่ยล็อกแบบเนี้ย
การทำร้ายร่างกายแบบนี้ ยุทธวิธีการจับกลุ่มอย่างนี้ทำแบบนี้ไม่ถูก มันโง่เปล่าวะไอ้
อันนี้คืออะไรฮะในมือคือ
โอเค
ผมมีการทำพิธีกรรมตลอดค่ะก่อน
อะไร
อันนี้ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเปิดอะไรนะครับผมเราจะเปิด YouTube แล้วก็ปัดไปทางขวานะครับ โอเค แล้วก็เคลียร์แอปนะครับโดยการกดถังขยะ คือเคลียร์แอปทั้งหมดนะครับปิดตัวแอปทั้งหมดเลยนะครับผม ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์หรือว่าเพิ่มลดเสียงนะครับการควบคุมทุกอย่างยังทำงานปกตินะครับผม แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้านะครับแล้วก็จอ Android นะครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากติดตั้งจอ Android นะครับก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ